สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้จะพามาดูผานบุกเบิกนะคะ ใส่รถรุ่น L ค่ะ ตัวนี้เป็นของตาช้างนะคะ ใบ 22 นิ้วนะคะ ราคาอยู่ที่ 22,000 บาทนะคะ เหมือนเดิมค่ะ จัดส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้ก็พร้อมใช้งานนะคะ ผาน 3 โครง 4 นะคะ ราคาอยู่ที่ 21,000 บาทนะคะ จะส่งฟรี 100 กิโลเมตรเช่นกันนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 23,000 บาทนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ ผาน 3 โครง 4 นะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ 23,000 บาทนะคะ ส่งฟรี 100 กิโลเมตรทุกตัวนะคะ ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะคะ อยู่ที่ตำบลเมืองเพียอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติม สอบถามได้ที่เบอร์ 0986127295 อีกเบอร์นะคะ 0870341562 ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ